ตากันเลยใจไม่ต้องถามกันดอก
นี่ย่างตำกันกับบ่ถามกันเพื่อคันบ่มีแนวถามคันเว้าก็เว้า
สวัสดีพี่น้องครับ
ถึงหูก็ไปไปไปมา
กันคลิปต่อเลยกันแล้วกันครับพี่น้องครับ อีกจะคลิปนะครับเนาะก่อนห้องสิไปนอนพักผ่อน เราอยู่บ้านพ่อเอกกับแม่หน่อยครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านน้องอิงอยู่
ยังอีก
หยอกหลายก็โอ๊ยหยอกมันกระดอกกระเดีย
กาแฟสำหรับท่านชายกินแล้ว
พ่อแมนกาแฟมัตตาลีสอดตัวนี้เอาให้นวลกล่องหนึงแล้ว
ห้อยความติ
เออกันนี่ล่ะที่ไอ้ส้มกินอยู่นั่น
โอ้
ตามใจน้ำร้อนนี่แหละ
จะห่อเอาดิ
เกงในในห้องบ่ ไปเอาออกมา
ไปโบแดงเหรอ
ว้าย
เอ้า
โมแดง
ว้าใส่กางเกงในโบแดง มาหลานดีวะ
ว้าว
มันอยู่ในถุงโบ
มันอยู่ในถุงโบ
เห็นมาไล่อยู่เนาะกำลังเห็นมาไล่อยู่เนาะ
โอ้ อยู่ในถุงบิบบินโอ้ยบอกนะ
ที่หลีปีไก่
เป็นคนเห็น
โมแมนเห็นมาไล่อยู่กำลังเห็นมาไล่อยู่เนาะ
ไอ้นั่น มันอิง
เห็นมาไล่อยู่ว่าเอาถุงโบมาเนี่ยมันหล่นอยู่ในโบน่ะเทโบมาถูลงมาแล้ว
มันกับจงในกับสีแดงพร้อมเนาะ
สีแดง
ตอนนี้เย็บขึ้นมาแม่นยังหนีโบอยู่สีตีหัวจากลมจากตายอยู่ปีไก่นี่
มักยังนี่
โดโด
โด
สีแดงอยู่ใน
โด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 
เออมันสีเดียวกันกับโบพร้อมนะ
มันหลอดเหรอ
นี่ยังไงตาบ่
มันเปียแล้วเปียแล้วนี่มันกันเอาดากมาแตะแตะไหนเสียงเปียเลยเนี่ยเบล
นี่แหละไก่หน่อย
เร็วเร็วเร็ว
กาบ่
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยมันจะไปกินเอาในเราจังไหนจังโอ้ยไก่หน่อย จาก10ไก่ที่ได้บอกว่า7 8 9ได้อยู่สองตัว
กามกินบ่ได้กามกินบ่ได้
เออผู้ใดต้องกินมันเลย
เหม็นเหม็นกุย
เพราะว่ามันกินแต่อันนี้ไหม
กินเนี่ยเจอเขาไม่จากว่ามันเป็นอย่างเดียว เห็นอยู่บ้านก็อันห่างแม่มันมากินแตงโมเขาเจ้า
ขอไปอาบน้ำไปหาซื้อ
เขาก็เลยห่างเขาไปขวาแล้วเขาเจ้าก็
อะไรครับเตง
เต็ง เต็งไปอาบน้ำโอ๊ยตัว
เออ
ปีนี่วะ
เออเออ
มา
ตัวแตก
เป็ดนะ
เอ้า
ดังปัด
มันกินกาแฟมัน
ผมว่ามันเสียงตบแปดมาหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวตะลกไปว่ามันนี่แม่
พวกการใช่ไหม
แม่แตกพุงมันนึง
บ้งแตกเลยว่ากัน เจ้าจะจุดผู้เปิดงาน
เป็ดนะเป็ดนะ
ยังตามอีกเลย
เป็ด
มันสามเทื่อจะเมื่อกี้นี่
เริ่มปวดท้ายแล้วบัดนี้
นั่น
โอ้ยต้นนั้นละกี้กันเลยพี่
แม่มันออกตอนละบ่
เป็น
เกรงใจเขาต้มไป
น้อยกินข้าวต้ม
โอ้ยกินข้าวต้มอยู่
เอ้าเดี๋ยวรู้แล้วกินข้าวต้มอยู่สิเดี๋ยวว่าแล้วกินแล้ว
คนนั้นก็ไปยำรัวๆอยู่ตะเกียบ
ยกถ้วยนี้เลย
เอ้า
นะไปติดต่อได้บ้าง
ต้มใส่ไข่
ลูกถวยเรียนเลยบ่
ยกถ้วยเลี้ยแล้วจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ต้มสีเหลือง
ต้มใส่ไข่
ไปแล้วแง่งแล้วขอเล่นลูกนี้
เดี๋ยว
ยังอยู่
พ่อกานชัยนี่
บัดนี้รอบนี้ ออกตอนแล้วนะบัดนี้
พ่อละนี่บ่มัก
เป็นตัวยายไล่สิว่า
เป็นหยังข่อยจังมักไปวัดไปว่า
เห็นตัวยายไล่
อยู่กับตดใส่แน่นผ้าคลุมเหลืองมันจะเป็นสีเดียวกันสี
ให้บอกคัก
อันนี้ว้าว
เอาเจ้าเลยทีเนี่ยฮะ
โดโดโดมากินข้าว
เดี๋ยวมันวนอยู่
ไปไหม
แม่
มาพี่มันมีไรบ้าง
ครับไปเล่นนี่ไหม
แม่หอบถวยแล้วเลยวะเจอเปิดงาน <laughs> เสร็จบักดูแล้ว ข้างหน้าไม่หอดบ้านน็อกดาวน์ น็อกดาวน์พี่น้อง เออน็อกดาวน์ อย่า น็อกดาวน์ทางหน้า เฮ็ดกำแพงแล้วก็เป็นตาอยู่เนาะบัดนี้เนาะแม่เนาะ เป็นสัดเป็นส่วนดี
บ้านหลังน้อยอยู่สวนก็ดอกสมดิน
<laughs> เนาะ เจ้ ข้องใส่ไก่มีหรอแม่
สระกองไส้ไก่ ต้นมะพร้าว สวนมะม่วงก็มะม่วงประมาณ 100 ต้น
เจ้
ญี่ปุ่นล่ะ เฮ็ดเอาดิ
ฮะ
เขาว่าปล่อยเป็นธรรมชาติก่อน มันเหลือส่ำใดเจ้าก็จั่งค่อยเอาซั่น บ่ได้อยู่เฝ้าเอาเนาะ
มันว่าหกไปอย่างดี
บ่หก จ้างเขาตัดหญ้า แต่ว่าเขาบ่ฉีดแคลเซียม บ่ฉีดหยังจั่งซี้นะ เพราะถ้า
จ้างเขาตัดหญ้าเลย
แม่น
ตัดหญ้าเลย
เปลี่ยนอะไร แต่ว่าขนาดฝนนี่ ปลูกดอกกระเจียวใส่ร่องนี่ แต่ดอกกระเจียวนี่แดงจึ่งขึ่ง
เอาใส่มาปลูก
อ๋อ สั่งเอาตัว สายเกษตรเนาะ
เต้
ปีหน้าสิปลูก ผักกระเจียว ดอกกระเจียวขาวอยู่
ติแม่ สั่งใส่ในเฟซบ่ ในเพจ
เพจของคนรู้จักเนาะ หมู่ร้านมันอยู่แถวอุบล
มันเม็ดเป็นในบ่
บ่ เป็นหัว
เฮาลงดินมันติดเลยบ่
แม่น
ดอกกระเจียว
แม่น
มันก็มีเชื้อ มันก็กินได้ตลอดเด้อมัน
แม่น มันมีเป็นหัว มันก็แตกออก ปลูกปีแรกมันก็บางๆ ปีสองมันก็หนา ปีหน้าว่าสิเอาอันนี้ไปขยาย
เอาลงใส่ขอบสระ
ใส่ในป่าบักม่วง
อ๋อ
ระวังรอบนี้
เอาครับสมมุติบ้านเฮาเป็นสระมีหยังเฮาลงไปแล้วล่ะครับสระน้ำหยังขาดสระอะไรบ่
ได้
น้ำนองสระน้ำหยัง
แต่ว่าเนี่ยหน้านี่มันก็สิแห้งลงไปตามธรรมชาติ
เจ้เขาปลูกหน้าใด
ปลูกยามฝนฝนลงฝนลง
เจ้
หน้าฝนนะครับฝนลง
ตั้งหลังก็มีหน้าหม่องเฮ็ดอีกติแม่นน่ะ
พูดน่ะ
อืม โอ้ข้างหลัง ข้างหลังก็มีห้องนอนอีกครับพี่น้อง ป๊าด เพีย ทำไม เอามากินไส้จูเตะ เอา พ่อข่อยสิกินไส้จูบ่ได้
เขาบ่ได้ ตาลคนเข้าไหม
ข้างหลังครับ โอ้ ห้องพักของเช่า FC มานอนบ้าน ห้องเก็บของห้องนอนครับพี่น้องครับ ครัวคล้ายๆเป็นครัวเนาะ เนี่ย ห้องทอง ห้องทอง
ผ้าตรุม
โอ้ ครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้จะมีเด้อครับพี่น้องครับ ติดตามได้กันแล้วกันครับ